ไรเดอร์หัวจะปวดถูกจ้างให้เอาของไปส่งระหว่างทางถึงกับช็อกพบเป็นจระเข้ตัวเป็นๆยังไม่ตายจะให้ส่งต่อไงไหว ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเหตุการณ์สุดประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อไรเดอร์หนุ่มในประเทศจีนได้รับออเดอร์ให้ไปส่งสินค้าตามปกติแต่สิ่งที่ไม่ปกติคือสินค้าที่เขาต้องนำไปส่งนั้นไม่ใช่พัสดุหรือกล่องอาหารแบบทั่วๆไปแต่มันคือกระสอบผ้าไนลอนที่มีจระเข้ตัวหนึ่งยัดอยู่ภายในที่ชวนช็อกไปยิ่งกว่านั้นก็คือจระเข้ที่ควรจะตายไปแล้วตัวนี้กลับขยับและแผลงฤทธิ์ได้ระหว่างการส่งสินค้าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาในกวงไรเดอร์หนุ่มเผยว่าเขารับออเดอร์ผ่านแพลตฟอร์มหนึ่งให้รับสินค้าไปส่งที่ร้านอาหารเมื่อเขาขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าไปถึงที่อยู่ของร้านขายจระเข้พนักงานก็อุ้มกระสอบจระเข้มาวางไว้ตรงที่เหยียบของรถพวกเขาบอกให้ผมไปส่งเร็วๆเพราะลูกค้ารออยู่ในกวงบอกพร้อมอธิบายว่ารูปแบบการส่งของออเดอร์นี้ทำให้เขาไม่สามารถรับงานซ้อนได้จำต้องนำของไปส่งก่อนในกวงเผยต่อว่าทางร้านค้าอ้างว่าจระเข้ตายแล้วแต่มันกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกระหว่างทางการขนส่งโดยระหว่างทางมีลูกระนาดบนเลนจักรยานยนต์ทำให้รถสั่นสะเทือนแรงสะเทือนนั้นทำให้จระเข้ตื่นขึ้นก่อนที่มันจะเริ่มพลิกตัวไปมาในถุงกระสอบนั้นเห็นได้ชัดว่าจระเข้ตัวนี้ยังไม่ตายตามที่คนขายอ้างตอนที่เขาอยู่ห่างจากจุดหมายเพียงแค่สามกิโลเมตรทุกอย่างก็เริ่มวุ่นวายเกินควบคุมจระเข้ยังคงดิ้นอย่างรุนแรงจนกระสอบตกลงบนพื้นถนนหลายครั้งเขาจึงโทรศัพท์ไปถามร้านว่าทำไมจระเข้ยังมีชีวิตอยู่แต่ทางร้านก็บอกแค่ให้เขาใช้เท้าเหยียบจระเข้ไว้มันจะได้ไม่ขยับแต่วิธีการนี้ไม่ได้ผลแถมยังทำให้รองเท้าของเขาขาดด้วยเพราะจระเข้หล่นจากรถหลายรอบถุงกระสอบก็เริ่มขาดหลายจุดตอนที่เขาเห็นปากจระเข้รวมถึงหางและกรงเล็บของมันเขาก็เริ่มรู้สึกว่าอันตรายเกินกว่าจะส่งต่อได้เขาจึงโทรหาตำรวจขณะเดียวกันฝั่งร้านอาหารที่รอรับสินค้าก็โทรแจ้งตำรวจเช่นกันอ้างว่าในกวงทำให้สินค้าเสียหายและพวกเขาก็ไม่ต้องการจระเข้ตัวนี้แล้วขอให้นายกวงนำไปคืนร้านค้าระหว่างทางนำจระเข้กลับไปกระสอบก็ตกลงบนถนนอีกครั้งทำให้ถุงฉีกขาดมากขึ้นสุดท้ายนายกวงตัดสินใจโทรหาตำรวจอีกครั้งจนตำรวจนำรถจักรยานยนต์มารับจระเข้ตัวนี้ไปรอให้ทางร้านอาหารมารับจระเข้ไปจัดการเองในกวงเผยว่าหากเขารู้ว่าจระเข้ยังไม่ตายและถูกห่อไว้ลวกๆแบบนี้เขาคงไม่รับงานโดยงานนี้เขาได้รับค่าตอบแทนอยู่ที่ยี่สิบหกหยวนหรือราวหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นขณะที่ฝั่งเจ้าของร้านขายจระเข้อ้างว่าตนเองไม่เคยบอกว่าจระเข้ตายแล้วและยอมรับว่าใช้เชือกมัดปากจระเข้ไว้เท่านั้น ก่อนจับยัดลงถุงกระสอบ ส่วนลังไม้ที่ร้านมีไว้เก็บจระเข้ที่ต้องส่งครั้งละหลายตัว ที่ผ่านมาพวกเขาให้ไรเดอร์ไปส่งจระเข้ทุกวัน แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อน อย่างไรก็ตามทางกรมเกษตรและกิจการชนบทของมณฑลกวางตุ้ง เคยออกระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการค้าส่ง และค้าปลีกจระเข้ที่ยังมีชีวิต ให้จระเข้ต้องถูกมัดปิดตาและบรรจุลงกล่องไม้ หรือกรงเหล็กเท่านั้น การจับจระเข้มัดปากใส่กระสอบไว้ในเคสนี้จึงไม่ถูกต้อง ขณะที่แพลตฟอร์ม Delivery ชี้แจงว่าฝั่งทางผู้จ้างไม่ได้ระบุประเภทสินค้า ตอนที่ทำการออเดอร์ ขณะที่พนักงานเองก็ไม่ได้ยกเลิกคำสั่ง และยืนยันที่จะไปส่งเมื่อเห็นว่าสินค้าเป็นจระเข้ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเป็นการละเมิดระเบียบข้อบังคับทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าภายหลังจากที่ตำรวจเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย นายกวงได้บรรลุข้อตกลงกับร้านขายจระเข้ที่ยอมชดใช้ค่าเสียหายจำนวน สองร้อย หยวน หรือราว แปดร้อยเก้าสิบ บาท เป็นค่ารองเท้าที่ขาด และค่าเสียเวลา ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ